วาเลนทำอะไรครับผม วาเลนทำอะไร ทำใย โอ้อะไรโอ้โหเหยียบให้ย่าเลยโอ้โหเหยียบคอย่าเลยว่ะ โอ้เหยียบนะนวดใช่ไหม วาเลนเป็นหมอนวดเหรอ โอ้วาเลนเป็นหมอนวดนะโอ้เดินเหยียบให้ย่านะ โอ้ เดินขึ้นเดินลงดีๆเดิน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 เหยียบเหยียบเหยียบเต้นเต้นเลยเต้นเหยียบเหยียบโอ้ เน้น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 ครับ เหยียบไปเดินไป เดินขึ้นไปเดินขึ้นไป เดินขึ้นไปเดินขึ้นไป ลื่นลื่นยืนใหม่ยืนใหม่ ลื่นลื่นยืนใหม่แล้ว ลื่นลื่นยืนใหม่ เหยียบหญ้าไปแล้วก็ดูทีวีไปนะครับ ต้องใช้งานได้นะครับโตแล้วนะฮะ2 ขวบกว่าต้องใช้งานได้แล้ว ใช่ไหม ใช่ไหมเดินเดินเดิน เดิน เดินขึ้นไปเลยเดินขึ้นไปเหยียบคอ เหยียบหลังเหยียบหลัง เหยียบตรงสีสีเหยียบนั่นแหละ อย่าเหยียบเหยียบ โอ้อย่าเหยียบหัวคนไหมล่ะ ว่าอย่าเหยียบหัวเดินลงมาเดินลงมา เดินลงมา เดินลงไปตรงขาแล้วไปตรงขา ไปตรงขาไปตรงขาเดินเดินเดินเหยียบตรงนั้น เหยียบเหยียบเหยียบน่อง เหยียบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้น่องยืน โอ้ ล้มเลยเหรอ ล้มเลยดมตูดเลยนะอุ้ยดมตูดเลย เหม็นตูดไหม เหม็นตูดดมตูดสินะ เหยียบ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 ใหม่ เดินใหม่เดินใหม่ อันนั้นอะไรสีบลู สีบลูสีกรีน อันนั้นสีส้ม ไหนสีส้มอยู่ไหน ใช่ไหมสีส้มหรือเปล่า สีส้มไหม เอายืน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 ดีๆชื่อสีแดงอยู่ไหน สีแดงอยู่ไหน สีแดงอยู่ไหนอยู่ตรงนู้นไงสีแดงทางนู้นไปทางนู้น สีแดงอันนั้นสีเหลือง นั่นสีเหลืองนะนั่นสีเขียว นั่นสีเหลือง เอายืนยืนแล้วยืนแล้ว ยืนยืนยืนเหยียบขาดีๆ อันนั้นสีส้ม อันนั้นสีเขียว นี่สีขาวนะ เอาเดินขึ้นไปเดินแล้วเดินเดิน เอาไปเหยียบคอให้ย่าหน่อยไปเหยียบคอเร็ว ไปเหยียบคอไปเหยียบคอตรงไหน โอ้ อันนั้นมะละกอ ปาปายา ปาปายา สีเขียว สีส้มเหรอ ส้มเดินไปดีเดินไปข้างหลังเร็ว เดินเดินทำงานก่อนเดินก่อน เดินก่อนเดินก่อน
เมื่อยยัง
ไปเดินไปแล้วเหยียบหลังเหยียบเหยียบ
เมื่อยยังไม่เหยียบแล้วเดี๋ยวมา
โอ้เหยียบหัวไม่ได้แล้วเจ็บหรือเปล่า เจ็บไหม อืม อืม เดินเดินเหยียบขาตรงไหนขาอยู่ไหน ขาอยู่ตรงไหน เหยียบขาใช่ตรงนั้นแหละเออตรงนั้นแหละ อันนั้นเท้า อันที่ยืนน่ะถูกแล้วยืนตรงน่องนี่ยืนตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขานี้เหยียบนี้เหยียบนี้เออเหยียบนี้เออเหยียบนี้เออนั่นแหละยืนตรงนั้นแหละเออ นั่นแหละเหยียบน่องโอ้โอ้ตกเลยว่ะ น่องใหญ่ว่ะ เอาขึ้นใหม่ๆสิ โอ้ยปีนขึ้นใหม่ๆสิเอา ทำไมไหลกันล่ะ ฮะ ทำไมไหลงั้นล่ะ อ่ะยืนดีขึ้นดีๆสิ อ่ะ โอ้ยกระโดดไม่เอานะกระโดดชนกระจกไม่ได้นะ พี่มันกระโดดชนกระจกไม่ได้นะ
โอ้ โอ้เมื่อยยัง
เมื่อยยัง
เมื่อยยัง
อ่ะ
เมื่อยแล้ว
ฮะ
เมื่อยแล้ว
เมื่อยยัง
เมื่อยยัง
หมอนอะไรหมอนอะไร
หมอนดมสุด เอาเหยียบนี่เหยียบตรงนี้
เอาเหยียบเหยียบเหยียบ
โอ้
เอายืนขึ้นเร็วยืนขึ้นเร็ว เออล้มล้มเอายืนยืนยืน
เอา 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 ล้ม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  เหยียบเมื่อยแล้วล้มเด้อ
เขียนละเอาบ๊ายบาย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 
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย